อื้อหือ ไฟมันจ้าเหลือเกิน อู้ อืม ทุกคน เดี๋ยวรอพี่ๆ เอฟ ซี เข้ามาก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้สัญญาณเน็ตผมเป็นยังไงบ้างนะ โอ้ทุกคนได้ยินเสียงลมไหมเนี่ย โอ้หนาวมาก หนาวมากๆ หนาวมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรหนาว สุดยอดทุกคน ดูดิ ควันออกปากเลยเนี่ยทุกคน โอ้ อื้อหือ ตอนนี้นะครับ ผมเนี่ย ขึ้นมาบนยอดเขาแหลมนะครับทุกคน เป็น เอ่อ สถานที่จุดชมวิวจุดใหม่นะครับ บอกเลยว่า ระยะทางโคตรไกล โคตรเหนื่อย นะครับ แล้วก็ อากาศเนี่ยเย็นมากๆนะครับ ปกติเนี่ย ข้างบนยอดเขาแหลมนะฮะ ก็ไม่มีใครมานอนนะครับ ปกติเขาจะนอนข้างล่างกันนะครับ เพราะว่าข้างบนนี่ลมมันแรงจริงๆนะ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงลมหรือเปล่านะครับ ทำไมยังไม่นอนอีกล่ะครับผม นอนไม่หลับครับพี่ครับ ดูสิครับว่าลมมันแรงขนาดนี้นะครับผม แล้วแบบว่าลมมันแรงนะครับ ลมมันมาแล้วมันเอาฝนมาด้วยนะครับ ก่อไฟไฟก็ดับนะครับผม หนาวมาก หน้าโทรมมากครับ ไม่ได้ล้างหน้าเลยทุกคน สวัสดีนะครับ ใครเข้ามาก็ ทักทายกันได้นะครับผม พี่พี่ เอฟ ซี ได้ยินเสียงลมไหม ถ้าได้ยินเสียงลมนี่ช่วย ช่วยบอกผมหน่อย นะครับ แต่ว่าจุดที่ ผมมานอนเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะหลบฝนเลยนะ เอ้ย ไม่ใช่หลบฝนดิ หลบลมนะครับผม เป็นช่องที่แบบว่าลมมันไม่ ไม่ ไม่เข้ามานะครับ คือเข้ามาแต่ว่าเข้ามาน้อยนะครับผม ลมมันเข้ามาถึงน้อยมาก สวัสดีน้องแทนได้ยินทั้งฝนทั้งลมใช่ครับผม ตอนนี้ผมอยู่บนยอดเขาที่สูงที่สุดในราชบุรีเลยนะครับ เดินทางมาจนแบบว่าปวดน่องอ่ะทุกคน ระยะ เอ่อ ความสูงนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับผม สูงจากน้ำทะเลนะ ลมโคตรแรง ตอนแรกเนี่ยผมจะไปนอนอีกฟากหนึ่งนะครับ คือฟากนู้นนะทุกคนนะ คือภูเขามันจะอยู่อย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยมันจะอยู่มันจะอยู่อย่างเงี้ยมันจะอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยผมมานอนฝั่งนี้นะครับ ถ้ามานอนฝั่งนี้บอกเลยว่ามันเป็นแบบว่าทางลมพอดีนะครับ น่าจะนอนไม่ได้อะนี่ขนาดจุดที่ผมมาผูกเปเนี่ยมันเป็นจุดที่แบบว่า เอ่อลมเข้าถึงน้อยที่สุดแล้วนะ ลมก็ยังแรงอยู่นะครับ แต่ว่าผมกลัวอยู่อย่างเดียวนะครับ ลมแรงแบบนี้เนี่ยต้องระวังพวกกิ่งไม้นะครับผมหักโค่นลงมานะครับ คือมันมันอันตรายตรงนี้แหละทุกคนนะก็เลยแบบว่านอนไม่ค่อยสนิทนะครับนะนอนไม่ค่อยสนิทใจจริงๆนะฮะอันนี้เรื่องจริงเลยนะครับนะฮะที่ที่นอนยังไม่หลับเนี่ยเพราะเรื่องนี้แหละเพราะว่าลมมันแบบว่าโอ้โฮแรงแบบว่าโคตรแรงอะทุกคนโอ้หนาวหนาวมากนะฮะแต่ว่าขึ้นมาที่เนี่ยบรรยากาศมันก็ดีนะวิวสวยเลยนะทุกคนอันนี้อันนี้นี่เรื่องจริงนะครับวิวสวยจริงๆเฮ้ยทำไมคอมเมนต์หายทุกคนไม่คอมเมนต์เลยเหรอช่วยคอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับผมกลัวเน็ตผมจะหลุดแล้วผมไม่รู้ไงโอ้โฮใครที่มาสวนผึ้งนะครับก็ลองมาเที่ยวได้นะครับเขาแหลมนะแต่ว่าต้องพร้อมทั้งใจนะครับแล้วก็กายด้วยนะครับใจได้แต่ว่ากายไม่ได้นี่ก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าทางมันลำบากมากยิ่งหน้าฝนแบบนี้นะครับทางมันอยู่อย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยๆๆแบบเนี้ยอยู่ประมาณเจ็ดสิบองศาได้อะอะบางจุดก็แปดสิบองศาเวลาเดินก็ต้องใช้แบบว่ารองเท้าที่มันมีปุ่มอะรองเท้าสตั๊ดดอยอะนะที่เขาเรียกว่าสตั๊ดดอยอะแถวบ้านผมก็จะเรียกว่ารองเท้าหน้าไม้เอ๊ยรองเท้าไม้หอมถ้ารองเท้าผ้าใบปกตินี่อย่าอย่าขึ้นมาเลยครับเพราะว่าวันเนี้ยผมช่วงที่ผมขึ้นมาเนี่ยน้องๆบางคนที่เขากลับไปเนี่ยเขาต้องแบบว่าเอาก้นเนี่ยสไลด์ลงไปนะทุกคนบางคนนี่ตูดก้นอะไรเนี่ยถลอกปอกเปลือกนะครับผมกางกุกางเกงนี่ขาดหมดนะครับไปคนเดียวเหรอครับไม่นะครับผมมากับเต้กับอาจารย์เชนนะครับอ่าเต้กับเชนก็หลับไปแล้วนะครับเขากางไฟชิดอยู่ฝั่งนู้นนะครับทุกคนอืมหนาวลมแรงแรงมากสวัสดีจ้ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ครับวันนี้แบบว่าซกมกมากเลยอะเลอะไปทั้งตัวเลยนะครับบางคนนี่กลับไปนี่เหมือนกับแบบว่ามาเล่นโคลนอะเอาพูดง่ายๆนะเหมือนแบบว่ามาเล่นโคลนแล้วแบบว่ากลับไปอะอืม มีหลายคนนะครับที่ขึ้นมาไม่ถึงนะ ขึ้นมาแค่ครึ่งทางก็กลับไป บางคนก็ขึ้นมาประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับผม หนึ่ง กิโลก็กลับไปก็มีนะครับ ขนาดเราแบบว่าเดินป่าบ่อยนะ เราแบบว่ารู้สึกแบบว่ายัง ยังหนักเลยนะ มันหนักไม่ใช่หรอก เพราะว่าเราแบกสัมภาระมาด้วยไง คนที่แบบมาเที่ยวกันนะครับ เขาก็มาตัวเปล่าไง เขาก็ เขาก็แบบว่าเอาเป้ใบเล็กๆนะครับ แบกแค่น้ำขวด หนึ่งสอง ขวดนะฮะ แต่ของผมเต้อาจารย์เชน สำหรับวันนี้เนี่ยขึ้นเขาแหลมมาเนี่ย แต่ละคนเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบ โลนะครับผม เพราะว่าข้างบนมันไม่มีน้ำ เราก็ต้องแบกน้ำขึ้นมานะครับ ซึ่งน้ำเนี่ยแบกเนี่ยมันก็หนักอยู่แล้วนะทุกคนนะครับ แล้วก็นี่เอาหม้อสนาม เอาอาหารนะครับ เอาผ้าห่ม เอาเปล เอานู่นเอานี่เอานั่นรวมๆกันแล้วแบบว่า สิบ โลอ่ะ คิดดูอ่ะ สิบ โลขึ้นน่ะ แต่ละคนน่ะ ก็เต้มาถึงที่นี่เต้บอกว่าเป็นตะคริวอ่ะ คิดดูอ่ะ หนาว เอ่อ ไม่จะตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ พี่เพิ่งเห็นค่ะ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เขาแหลมนะครับ อยู่ที่เขาแหลม อยู่ที่ เอ่อ ภูเขานะครับ บนยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดราชบุรีนะครับผม บนเขาแหลมนะฮะ ตอนนี้ดังมากๆนะครับใน TikTok นะพี่ๆนะ ลอง search เข้าไปดูได้นะ เขาแหลมสวน สวนผึ้งนะครับ ราชบุรีนะครับ นะ เห็นรีวิวจาก TikTok เนี่ยมันสวยนะครับ วิวมันดีนะครับ แต่ว่าไม่มีใครรีวิวเส้นทางนะ คือคลิปล่าสุดของผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงให้ทุกคนดูนะครับ ว่าเส้นทางนะฮะ ว่ามันยากลำบากแค่ไหนนะครับ กว่าจะขึ้นมาถึงนะครับ แต่ถามว่าขึ้นมาถึงแล้วมันโอเคไหม มันโอเคเลยครับทุกคน บรรยากาศมันดีจริงนะครับ แต่มันก็ต้องแลกนะครับผม มันต้องแลกกับ เอ่อ อุปสรรคนะครับ ในการเดินทางนะครับ แล้วก็ความเหนื่อยล้านะครับผม แป้งพับฝากคิดถึงคนบางคนด้วยได้เลยครับผม เดี๋ยวผมบอกให้นะครับ พี่เต้นอนแล้วครับพี่ ถ้าพี่เต้ไม่นอนเนี่ยผมก็จะบอกให้นะครับผม อืม ลมมาตลอดเลยทุกคน มาไม่หยุด มาไม่หย่อน มาไม่พัก มาไม่ผ่อนเลยนะครับผม หมดหน้าฝนแล้วจะไปเที่ยวครับ ครับผม ยินดีเลยครับพี่ครับ มาเที่ยวได้เลยนะครับผม นี่เขาแหลมนะครับ แนะนำให้มาเที่ยวช่วง ไอเนี้ย ช่วงหน้าหนาวนะ หน้าหนาวน่าจะโอเคกว่า บรรยากาศน่าจะดีกว่า ช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยมันเดิน เดินลำบากนะครับ ขึ้นมาลำบากมากๆ ขอตัวเข้านอนก่อนนะครับ น้องแทนดึกแล้ว กำลังจะเข้านอนพอดีเห็นไลฟ์น้อง ก็เลยเขาบอกครับผม ฝันดีครับพี่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไลฟ์สดในเพจอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ใครว่างนะครับ ใครว่างก็เข้ามาพูดคุยเข้ามาชมบรรยากาศยามเช้าในเขา เขาแหลมได้นะครับผม มันก็มีพี่ๆอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เขามานอนแคมป์นะ แต่ว่าจุดที่เรามานอนเนี่ย มันเป็นจุดที่สูงที่สุด แล้วก็ไม่มีใครมานอนนะครับ ทุกคน ก็มีแต่พวกผมสามคนนี่แหละนะครับ ปกติเขาก็จะนอนข้างล่างนะครับ คือถ้าอยู่จากตรงนี้กลับไปเนี่ยอีกประมาณสัก เอ่อห้าร้อยน่าจะเกินห้าร้อยเมตรน่าจะประมาณเกือบโลอ่ะอ่ะโลหนึ่งอ่ะผมตีซะว่าโลหนึ่งอ่ะเนี่ยถ้าอยู่จากตรงนี้กลับลงไปนะครับ คือตรงนั้นเนี่ยมันจะต่ำกว่าตรงนี้มากแล้วแบบว่ากางเต็นท์อะไรมันก็ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นที่พื้นที่แบบราบไงอืม ลมก็น่าจะเข้าไม่ถึงนะครับ อ่าจุดถ่ายรูปนะครับจุดชมวิวเนี่ยมันก็จะอยู่ข้างบนของเราตรงนี้นิดเดียวเองนะครับนี่เรามา หลบลมไงมาแบบว่า ลงมานอนข้างเขาเรียกว่าอะไรไหล่เขาใช่ไหม เออมันก็โอ้โฮทุกคนดูเสียงลมฟังดูนะครับ ฟังเสียงลมนะทุกคน โคตรน่ากลัว อื้อฮือ อยากให้ทุกคนมาอยู่จุดนี้จังเลยนะครับ ขอตัวเข้านอนก่อนนะครับฝันดีนะครับน้องชายครับผมฝันดีครับพี่ครับที่สวิต เพิ่งสองทุ่มครึ่งเองยังไม่มืดครับผมยังไม่มืดใช่ไหมพี่ แต่ที่นี่นี่เวลาประมาณหนึ่งอ่าตีหนึ่งนะครับยี่สิบเก้านาทีนะตีหนึ่งครึ่งแล้วนะครับผม โอ้ย ใครไม่นอนก็เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ นี่เสียดายนะมันมืดแล้วนะทุกคนไม่สามารถแบบว่าถ่ายบรรยากาศแบบ ให้ทุกคนดูนะรอบๆเนี่ยบรรยากาศรอบๆเนี่ยถ่ายไม่ได้นะครับผม ถ่ายไปก็มีแต่ความมืดอะ และตอนนี้นะทุกคน คือมันมีแต่ละอองฝนเนี่ยลอยมาเนี่ยลอยมาเนี่ยทุกคนโดนหน้าผมเนี่ยเย็นๆเย็นๆนะครับผม โอเคขอบคุณมากๆค่ะจังเกอร์แป้งพับครับผมได้แล้วครับพี่แป้งพับไม่เป็นไรนะครับผม ยินดีเลยนะครับพี่แป้งพับครับ ยินดี ให้บริการนะครับผม โอ้โฮหน้าโทรมมากเลยน้ำก็ไม่ได้อาบนะครับผมหน้าก็ไม่ได้ล้าง ที่นี่คือแบบไม่มีน้ำไงบนยอดเขาไงทุกคนเข้าใจเปล่าเออไม่ใช่เออเข้าใจไหมครับ มันอยู่บนยอดเขานะครับมันไม่มีน้ำไง ก็ต้องแบกน้ำขึ้นมานะครับแค่แบกน้ำลำพังน้ำดื่มนี่ก็โอ้โฮ แย่แล้วนะ ถ้าต้องแบกน้ำเพื่อมาอาบเนี่ย ตายนะครับ นอนไม่หลับ ติดตามจากครับขอบคุณครับผมใครนอนไม่หลับก็เข้ามาพูดคุยนะสวัสดีครับน้องเต้น้องเต้หลับแล้วครับ พี่นงนุชครับ โอ้โฮ สุดจริงทุกคน สุดจริง ลมแบบว่า แรงจริงๆอะ นี่ฝรั่งเศสสองทุ่มสามสิบจ้าแป้งพับครับผม สองทุ่มสามสิบใช่ไหม ที่นี่ที่นี่ตีหนึ่งครึ่งครับพี่ เป็นไงทุกคน ฟังเสียงลมแล้วเป็นไงครับผม โอ้ย หนาวนะครับ หนาวมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมต้องเอาเสื้อแขนยาวผมออกมาใส่ตัวหนึ่งเนี่ยไม่ไหว ส่วนกางเกงขายาวแล้วก็ กางเกง เอ้ยไม่ใช่กางเกงดิ เสื้อคลุมนะครับ ของผมวันนี้เปียกหมด เปียกไม่พอมีแต่ขี้โคลนขี้ดินนะครับ โอ้ย ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะที่เขายังเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะตีหนึ่งกว่าแล้วนะครับ ก็ไม่คิดว่าพี่ๆแบบ ยังเข้ามาชมพูดคุยกันนะครับ อืม โอ้โฮ เสียงลมนี่มันเร้าใจจริงๆนะครับผม คือผมกลัวอย่างเดียวแหละ กลัวแบบว่ากิ่งไม้ต้นไม้มันล้มมันโค่นลงมานะครับ คืออันนี้อันตรายนะครับผม เพราะว่า มัน ถึงชีวิตได้เลยนะ อื้อฮือ อ้าวคอมเมนต์เงียบหมดเลย ไม่มีใครคุยกับผมเลยครับ อื้อฮือ บรรยากาศแบบว่าน่าหวาดเสียวนะ ถามว่าบรรยากาศดีไหมดีนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยววันหลังผมจะต้องแบบว่าพกไอ้นี้มาด้วยละ ไอ้ถุงนอนอะนะ ถ้ามีถุงนอนนี่ผมว่าน่าจะ น่าจะโอเคอะน่าจะอุ่นกว่าเนี้ยโอ้โฮ แล้วดูทุกคนดูดิ ดูดิ เปลผมเนี่ย เปียกแล้วเนี่ย ข้างหนึ่งเนี่ย ไฟก็จะดับ เออ เอา คือมันโดน เอ๊ย ไม่ใช่หรอก ไฟมันโดน มันโดนฝนด้วยแหละ ถ้าไม่โดนฝนนี่คงไม่ ไม่ ไม่ดับ มีผีไหมคะ ไม่รู้นะครับ มีผีหรือเปล่านะครับผม อื้อฮือ เย็นหูมาก มีผีหรือเปล่าไม่รู้ในป่า แต่ว่า หมีนี่น่าจะมีอยู่นะครับ อืม เหมือนกันไหมอะ ผีกับหมีอะ โอ้ย จะต้องขยับ ไฟขึ้นมาข้างบนสักหน่อยแล้วทุกคน มัน มันไม่ไหวแล้วนะครับผม แป๊บหนึ่งนะ ขยับไฟก่อน ไฟมันจะดับแล้วเนี่ย โดนฝนเนี่ย เฮ้ย จริงนะ ใครอยู่ข้างหลังอะ เฮ้ย เห็นได้ไงเนี่ย สวัสดี ตอนดึกค่ะพี่แทนหนูดูจากไต้หวันค่ะพี่ครับ สวัสดีครับผม เฮ้ย ไต้หวันกี่โมงแล้วครับตอนนี้ โอ้ย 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 หยิบกองไฟมานี่ก่อนเด้อ โอ้ หนาวก็หนาวนะ ไฟก็จะดับ ฟืนก็จะหมด โอ้ยชีวิตรันทดแท้เนาะ อืมอืม อืมเปียกฝนซะขนาดนี้ แล้วมันจะไม่ดับได้ไงแล้วสวย โอ้โอ้ ตายตาย แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ก่อไฟเพิ่มก่อน โอ้ โหกองไฟผมโดนฝนเนี่ย ก็เลยแบบว่า มันจะดับอ่ะ คงต้องปล่อยให้มันดับแหละ โอ้โห เปก็เปียกแล้ว สวัสดีนะครับ เนี่ย ไต้หวัน ตีสองครึ่งครับพี่อ๋อจริงเหรอ ไต้หวันนี่ไวกว่าบ้านเรา ชั่วโมงหนึ่งเลยเหรอครับ อุ้ย อืม เอ้ย ไหนวะมันเหมือนมันจะติดแต่มันไม่ติดวะไอ้ไม้ท่อนใหญ่เนี่ย เอ้ย นี่ก่อไฟติดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ วันนี้ผมเอาดีนะเอาไอเนี่ยเชื้อไฟมาเยอะนะครับผมไม่งั้นนี่ น่าจะไม่ได้กินอะไรนะทุกคน ก็ยังในมอเตอร์ไซค์ทุกคนผมเอามาเส้นหนึ่งอะเกือบหมดอะกว่าจะก่อไฟติดอะนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอ้ เอาเอาเข้าไป เตะหมกเตะหม้อไปหมดแล้ว หมกหม้อกระมัง อืม ปืนมันก็หมดไงเรื่องของเรื่อง โอ้ย ใช่ครับพี่ครับ เฮ้ยผมนอนเลยดีกว่าทุกคนไม่ไหวแล้ว โอ้โหเปเปียกไปแล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ย อะไรเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยว เปมไหลมาจากไหน อือหือนี่นะถ้าถ้าเป็นตอนเช้านะผมจะถ่ายทุกคน ดูเลยนะมันเป็นละอองละอองฝนจริงๆนะเนี่ย โหเราต้อง ผูกเปใหม่วะเนี่ย โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์นะครับก็มาไลฟ์สดพูดคุยกันเฉยๆนะครับผม นอนยังไม่หลับนะ ฝันดีนะครับทุกคนครับมาแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวรอชมในคลิปเต็มก็แล้วกันนะครับ